สวัสดีครับคุณผู้ชมโดนัทครับโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ที่ฝ่ายขายนะครับ วันนี้จะพามาชมรถ Revo นะครับเป็น Revo รุ่น Smart Cab นะครับ เกรด Mid นะครับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แต่ว่าความพิเศษของรุ่น Smart Cab รุ่นนี้ที่จะพามาชมนะครับก็คืออยากให้ลูกค้าได้เห็นถึงตัวชุดแต่งด้วยแล้วก็ออปชั่นที่รุ่น 2.4 Mid มีนะครับ รุ่นนี้นะครับราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 787,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกสีขาวนะครับคันที่อยู่ข้างหน้าของเรา ราคารถจะถูกลง 7,000 บาทนะครับก็คือเป็น 780,000 บาทถ้วนนะครับ โอเคไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพามาชมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ของเราจะอยู่ในส่วนของด้านหน้านะครับมุมของ ไฟด้านหน้ารถนะครับไฟหน้ารถนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ชุดไฟหน้านะครับออกแบบได้สวยงามนะครับเป็นแบบ Bi-Beam LED นะครับ ดูนะครับดูสวยงาม ดุดันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของชุดไฟตัดหมอกนะครับ ชุดไฟตัดหมอกด้านล่างนี่นะฮะเป็น LED เหมือนกันนะครับ เลื่อนออกมานะครับก็จะเห็นในส่วนของชุดตกแต่งนะครับเป็นชุดกันชนด้านหน้านะครับเป็นชุด Revo Forteza นะครับก็คือชุดกันชนด้านหน้าตรงนี้จะเพิ่มมาด้วยตัวคิ้วกระจังเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพามาดู นี่นะครับคิ้วกระจัง Revo นะครับ นี่เป็นชุดมาเลยนะครับ นี่ ก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับชุดแต่งตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนี่นะครับคิ้วซุ้มล้อ นะครับจะได้มาทั้งหมด4ชิ้นเลยนะครับนี่ ก็ถือว่าดู อุปกรณ์ที่ตกแต่งแล้วเข้ากับตัวรถมากนะครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับในส่วนของล้ออลลอยนะครับเป็นล้ออลลอยขนาด17นิ้วนะครับทูโทนสีออก เทาดำนะครับสวยมากนะครับ ยางนะครับที่ให้มากับตัวรถนะครับเป็น Bridgestone นะครับขอบ17นิ้วนะครับซีรีส์ยางอยู่ 265/65R17 นะครับ ดุดันไหม นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ สำหรับชุด Forteza นะครับมาพร้อมกับสติกเกอร์ด้วยนะครับนี่ชุดสติกเกอร์นะครับ พาขยับออกมาดูด้านข้างนิดนึง นี่นะครับชุดแต่ง Forteza นะครับสำหรับรุ่น Smart Cab นะครับชุดนี้ที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่นะครับบอกเลยว่าติดตั้งและมีรับประกันออกจากศูนย์นะครับเราติดตั้งในศูนย์นะครับไม่ได้ติดตั้งข้างนอกนะครับ ชุดแต่ง Forteza นะครับบอกงี้ก่อนนะครับว่ามีที่เดียวในโตโยต้าขอนแก่นนะครับในจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่าลูกค้าถ้าชอบนะครับติดต่อเข้ามานะครับเราไม่ได้ขายกับรถใหม่อย่างเดียวนะครับลูกค้าท่านไหนที่ ออกรถไปแล้วนะครับเป็น Revo รุ่น Smart Cab นะครับเป็นปี 2020 ขึ้นไปนะครับปี 2020 ขึ้นไปถ้าต้องการชุดแต่งนะครับติดต่อได้เหมือนกัน มาพร้อมกับ multifunction นะครับด้วยการออกแบบดีไซน์นะครับก็จะมีตัดด้วยกรอบเงินนะครับก็ดูมีมิติดีนะครับดูคอนโซลด้านหน้าหน่อยนะครับ นี่นะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนี่ รองรับบลูทูธนะครับ FM Apple CarPlay Android Auto นะครับก็การใช้งานมัลติมีเดียต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเยอะพอสมควร ระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ มาพร้อมกับช่องชาร์จไฟนะครับ สองด้านเลย อันนี้คือฐานเกียร์นะครับ หัวเกียร์นะครับ นี่คือ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ถือว่า แรง ถึงใจแน่ๆนะครับ บอกเลยว่า 2.4 ลิตรของเรานะครับ เครื่องยนต์บวกเทอร์โบนะครับ ไม่ขี้เหร่ไม่เป็นรองแน่ๆ มาขออนุญาตเปิดประตูช่องแคปให้ดู รถตัวนี้ยังเป็นรถที่ยังไม่ติดอุปกรณ์เพิ่มเติมมากนะครับ นอกจากชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตฟอร์เต้นะครับ ยังไม่มีการติดฟิล์ม ไม่มีการติด ผ้ายางหรือเบาะแคปนะครับ ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ห้องโดยสารก็ ใหญ่ขึ้น ในส่วนของช่องแคปนะครับ ก็ด้านล่างก็จะมีตัวเครื่องมือนะครับ เป็นแม่แรง นี่นะครับ แม่แรงจะถูกซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจริงๆ เดี๋ยวตอนที่ส่งมอบนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเบาะแคปให้ด้วยนะฮะ มาดูตรงช่องนี้บ้าง นี่เป็นตัวเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ ก็จะประกอบไปด้วยน็อตนะครับ ตัวหมุนแม่แรงนะครับ ก็ไว้ให้ลูกค้าติดรถนะครับ เวลาเดินทาง ดูคอนโซลตรงประตูช่องแคปนะครับ ก็จะมีตัวช่องลำโพงนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ วางสัมภาระ ในส่วนของคอนโซลประตูนะครับ ก็ออกแบบเป็นตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ตรงนี้เป็นผ้านะฮะ นี่แล้วก็มาตัวสวิตช์ควบคุมนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ ช่องวางแก้วนะครับ นี่ให้ดูภาพ รวมนะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะ บอกงี้ไว้ก่อนก็ขออภัยนะครับ ถ้าเผื่อดึกเกินอาจจะมี หลับก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหลับก่อนก็อาจจะรีบติดต่อกลับให้เร็วที่สุดนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโซนด้านหลังดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ดูด้านข้างนะครับ ก็คิ้วซุ้มล้อนะครับ ที่ติดตั้งพร้อมกับชุดฟอร์เต้นะครับ ก็ใหญ่ดีนะครับ บึกบึน เราพามาดูด้านหลัง นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ตัวชุดกันชนท้ายนะครับ ก็มาให้ด้วยนะครับ จะอยู่ในชุดเดียวกันกับชุดฟอร์เต้นะครับ สวยงามดีนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็ชุดไฟท้ายนะครับชุดไฟท้ายก็ ออกแบบทรงเป็นคล้ายๆเลข3นะครับเป็น LED นะครับเป็น สัญลักษณ์โลโก้ Hilux นะครับ Revo เบ้าเปิดท้ายนะครับ เปิดท้ายก็จะถูกซ่อนด้วยกล้องนะครับนี่ตัว ตำแหน่งกล้อง ขนาดเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับก็ถือว่า พามาชม เบื้องต้นนะครับหรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากชมรถตัวจริงก็ติดต่อเข้ามาได้ นี่นะครับ 2.4 เกรดมิดนะครับเกียร์ธรรมดาสีขาวนะครับราคา 780,000 บาทถ้วนนะครับโปรโมชั่นตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับลูกค้าติดต่อ หลังไมค์เข้ามานะครับติดต่อหลังไมค์เข้ามานะครับ ชุดแต่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่า สามารถแถมให้ได้นะครับส่วนลดเรามีนะครับแต่ผมขออนุญาตคุยหลังไมค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีด้านหน้านะครับ ส่วนลดของแถมมีนะครับลูกค้าเช่าซื้อเป็นสินเชื่อไฟแนนซ์นะครับปรึกษาเรื่องดอกเบี้ยได้นะครับมีปัญหาเรื่องประวัติเครดิตบูโรนะครับติดต่อกันเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับชุดไฟหน้าชุดไฟตัดหมอกนะครับตัวกระจังหน้าตัวชุดกันชนด้านหน้านะครับบวกกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับเทอร์โบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ150 แรงม้าโอ้โห เหลือๆบอกเลยนะครับวิ่งถนนเรียบเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนลุยขี้โคลนลุยป่าลุย ทุ่งนาเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลือๆนะครับช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่ารองรับแน่ๆนะครับตัวนี้เป็นชุดช่วงล่างด้านหลังแบบใหม่แล้วนะครับเป็นแหนบขนาด3แผ่นแล้วนะครับ รองรับทุกสภาพผิวถนนนะครับบอกงี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาต พาชมเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ในรุ่นต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ